ข่าวประจำสัปดาห์ สสค.ลำพูน วันที่ 8-12 มีนาคม 2564 วันที่ 8 มีนาคม 2564 เวลา 8:30 น.นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ร่วมพิธีเปิด โครงการฝึกอบรม ตามความร่วมมือเพื่อการพัฒนาฝีมือแรงงาน ภายใต้ชื่อ คนบันดาลไฟปี 2 เพื่อสร้างความรู้ ความตระหนักรู้ และความเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานสะอาดสำหรับเครือข่ายภาคประชาสังคม จัดโดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลำพูน ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด โดยมีนายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีเปิด ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดลำพูน วันที่ 9 มีนาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมการตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานประจำปี 2564 ของหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นายภูมาธรรมกุล เพื่อตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของผู้ตรวจราชการสำนักงานนายกรัฐมนตรี ตรวจติดตามนโยบายเร่งด่วน นโยบายสำคัญของกระทรวงแรงงาน ตรวจติดตามการป้องกันการทุจริต ประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งให้คำแนะนำการปฏิบัติงาน และรับฟังปัญหาอุปสรรค โดยมีนายสมภพกวางแก้ว ผู้ตรวจราชการกรม ร่วมคณะตรวจครั้งนี้ด้วย วันที่ 9 มีนาคม 2564 เวลา 13:30 น.นายสมภพกวางแก้ว ผู้ตรวจราชการกรม ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงแรงงาน ปี 2564 และรับฟังปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะ พร้อมให้คำแนะนำในการปฏิบัติงาน โดยมีนางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน พร้อมเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับและเข้าร่วมประชุม วันที่ 11 มีนาคม 2564 เวลา 9:30 น.นางสิงห์ทองวังหมื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ประชุมร่วมกับคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันระดับจังหวัด จังหวัดลำพูน โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมจามเทวีชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดลำพูน วันที่ 12 มีนาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน จัดประชุมศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือ ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ณ ห้องประชุม น่านกรีนเลควิวรีสอร์ท จังหวัดน่าน โดยมีนายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน วันที่ 12 มีนาคม 2564 เวลา 11:30 น.นายกมลพันธ์ แก้วดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีปิด ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 จัดโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำพูน ณ วัดพระธาตุทรายทอง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน โดยมีนายอนุพงษ์ วาวงศ์มูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีปิด สสค.ลำพูนมีแอปไลน์ใหม่แล้วนะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ แอดเลยแอดเลยจ้า
ยกระดับประทับใจบริการไว ผ่านแอปสสค.ลำพูน Connect มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ
กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน